สวัสดีค่ะ เจ๊จะเจ๊วันจะพามาดูยารักษาเบาหวานอย่างดีเลยค่ะ การออกกำลังกายของเรานี้เอง ไปหาหมอมาหมอบอกว่าช่วยออกกำลังกายหน่อยนะ หน้าหนาว อย่านั่งอย่านอนไม่ได้ เจ๊เป็นเบาหวานมาเจ็ดปีแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เจ็ด เจ๊ใช้กินยาแค่นั้นนะ เจ๊เลยเคยลองไม่กินยาถึงปีหนึ่ง หยุดยาเป็นปีก็ไม่มีอาการอะไรที่ว่ามันจะ รุนแรงหรือโหดร้ายอะไรเนาะ บางคนที่เป็นขนาดนี้เขาจะต้องฉีด ฉีด ฉีดเข้า เข้าตรงหน้าท้องเนาะแต่เจ๊ไม่ต้อง หมอบอกว่า เจ๊ก็ควบคุมเบาหวานได้ดีค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เจ๊จะมาแจกสูตรให้นะคะ นี่ ออกกำลังกายค่ะ หมอบอกให้ออกกำลังกายเยอะๆ จะไม่มีปัญหานะคะ น้ำตาลจะลดลงไปเอง เจ๊ก็ถามว่า เจ๊ไม่ได้ออกกำลังกายเรื่องเดินเรื่องอะไร ทำสวนได้ไหม เขาบอกว่าได้เลย คือออกกำลังกายคือว่า ไม่ต้องนั่งอยู่เฉยอย่างเงี้ย ที่จริงเจ๊ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้เพราะมีลูกน้องคอยทำให้ แต่เจ๊ก็ ชอบทำเนาะ เรารู้ว่าเนี่ย เราก็ซอยซอยเอาดินออก นะ อันนี้ ปีนี้จะปลูกถั่วถั่วลิสงกันตรงนี้กระบัวหิมะ ดู อันนี้ลงหอมไปแล้วขึ้นหมดแล้วค่ะ ที่หอมแดงขึ้นหมดแล้ว หอมแดงไทยนะคะ ง่ายๆเราได้หลายอย่าง ออกกำลังกายไปด้วยได้ พรวนดินไปด้วย เตรียมดิน เตรียมดินไว้ ลงผักค่ะ อีกเดือนเดียวเราเพาะไว้หมดแล้วนะคะ ถั่วลิสง ถั่วลิสงเจ๊ก็เพาะไว้หมดแล้วนะคะ เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ขุดเอาหินออกให้หมด เจอก้อนหินออก แล้วเรามีรถไถคันเล็ก เดี๋ยวเราก็เอามาตีอีกที เอาปุ๋ยโรย แค่เราทำแค่นี้เราก็ได้ร่างกายที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่ต้องไปพึ่งยามากค่ะ แล้วเราก็ได้ เดี๋ยวถึงฤดูกาลเราก็ได้เก็บผักออกไปขายนะคะ เก็บผักออกไปขายถอนถั่วลิสงไปขาย เพราะถั่วลิสงของเจ๊เม็ดใหญ่มาก พี่สาวให้พันธุ์มา ฝักเท่านิ้วโป้งเลยค่ะ เม็ดตึงใหญ่เบ้อเร่ออร่อย ขายดี แล้วก็แพงด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ๊วานด้วยค่ะ เจ๊วานจะมาทำให้ดูใหม่นะคะ การที่เราจะปลูกผัก ผักของไทย แต่มาปลูกในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ๊วานด้วยค่ะ กดติดตามด้วยค่ะ